นี่แม่นันจะชวนมาทำต้มมะระยัดไส้กันค่ะ อันนี้คือมะระที่แม่นันยัดไส้ไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทำยังไงไม่ให้มะระขม เป็นปัญหาโลกแตกมาก วันนี้แม่นันจะมาทำให้ดูว่าทำยังไงไม่ให้มะระขม เราจะนำมาทอดก่อนค่ะ นี่ค่ะ ทอดเขาพอเหลืองทองนะคะ พอเขาเหลืองได้ที่เนี่ย เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเองนะคะ มะระพอโดนความร้อนเนี่ย เขาจะคลายความขมออก โอเค ชิ้นไหนที่เขาเริ่มเหลืองๆ เป็นสีทองๆ เราถ่ายลงในหม้อได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นต้องยัดจนเต็มขอบมะระ มะระแม่นันว่ามันต้องมีขมนิดๆนะคะ ถึงจะเป็นเสน่ห์ของเขาจะผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทย หอมฉุยเลย เทลงไปเลยค่ะ เห็นน้ำซุปแม่นันไหม ใสแจ๋วเลย น้ำสต๊อกต้องใสแบบนี้ค่ะ เริ่มเดือดอีกครั้งแล้ว เห็นไหมคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ ตัวมะระ ตัวหมูในมะระเริ่มสุกแล้ว เราปรุงด้วยอะไรบ้าง เราปรุงด้วยน้ำตาล เกลือนะคะ แล้วก็จริงๆพริกไทยไม่ต้องแล้ว เพราะเมื่อครู่เราตำพร้อมรากผักชีกระเทียมไปแล้ว แต่ว่าแม่นันชอบ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวเด็กที่บ้านก็ชอบนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็เคล้าเขาด้วยกัน ต้มไปแล้วประมาณ 20 นาทีได้นะคะ มาดูกัน ว้าวว้าวว้าว น่าทานมาก มะระเริ่มนิ่มแล้วค่ะ น่าทาน น่าทานไหอยู่ นี่แม่นันหิวแล้วนะคะเนี่ยให้ดูเนื้อข้างใน โรยผักชีนิดนึง นี่แหละ นี่แหละ มื้อเช้าของสามชั้นด้วย นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ชอบมากนะคะ โคกวย ปู่โคกวย เสียงหอเจี๊ยะ ถ้าชอบการนำเสนอของแม่นันยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ